สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็ก เก่านอกนะครับ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Cat นะครับ Cat Tubular นะครับผม 306D นะครับ แต่ได้สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ของ E2 นะครับ นะรับชมรถภายนอกกันก่อนนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับลูกค้า ประมาณนี้เลยนะครับ Cat 306D นะครับ แต่สติกเกอร์เป็น E2 นะครับ ประมาณนี้เลย ตัวรถภายนอกสวยนะครับผม รถสีสันสวยงามนะครับ เก็บสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เก็บสีจากนอกมาเลยครับตัวนี้นะครับ สวยๆกิ๊กๆนะครับ สวยไร้ที่ติ ภายนอก 90% นะครับ ระบบขับนิ่มดี นะครับ โดยรวมโอเคอยู่ครับคันนี้ ครับผม ขายนะครับผมคันนี้นะครับ ราคา 490,000 บาทนะครับ พร้อมลายไปปิ้งนะครับ 490,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ พร้อมเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เลยครับ รถเพิ่งถึงมาถึงติดฟิล์มให้ใหม่ๆเลยนะครับผมบุ้งกี5ฟันขนาดใหญ่นะครับ พร้อมโลโก้ Cat นะครับ CAT ยังอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวชมด้านบนนะครับผม ของตัวรถนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คันนี้ใช้งานน้อยนะครับผม ชั่วโมง 1,200 ชั่วโมง นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับภายนอกนะครับ ภายนอกถือว่าสวยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ มาดู boom arm นะครับ บูสลักแน่นนะครับ บูสลัก boom arm แน่นหมดทุกจุดนะครับ บูมนะครับโอ้โหบูมสวยๆเลยนะครับ เหล็กหนาๆนะครับสำหรับ Cat นะครับ ซีลกระบอกไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ประมาณนี้เลยบูม สวยนะครับ มาดู arm ต่อนะครับ arm ก็ยังสวยอยู่นะครับ ผมไม่มีแตกไม่ปะนะครับ ซีลกระบอกไม่รั่วไม่ซึมนะครับ บุ้งกี5ฟันขนาดใหญ่ อีกฝั่งนึงนะครับของบูม นะครับ ของ arm นะครับ arm บูสลักบุ้งกีตรงตรงเตียงแน่นหมดนะครับ บูสลักไม่มีรั่วไม่มีหลวมนะครับ arm สวยเลยนะครับ มาพร้อมลายไปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบูสลักแน่นทุกจุดนะครับ เก็บบูสลักมาใหม่ๆแน่นๆเลยครับผม บูมนะครับบูมอีกฝั่งนึงนะครับสวยๆเลย ไม่มีแตกไม่มีปะนะครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยกิ๊กนะครับผม มาดูใบมีดนะครับผม ใบมีดด้านหน้าสวยๆอยู่เลยนะครับผม สวยกิ๊กเลยนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ อันนี้เลอะนิดนึงนะครับ มาดูช่วงล่างนะครับผม โซ่นะครับใบหนาเตอะนะครับผม นะครับเราจะไม่ให้ได้ล้างนะครับ ล้อนำไม่มีโผล่นะครับ เฟรมสวยนะครับ ล้อเลอร์แคเรียหมุนทุกลูกนะครับ sprocket นะครับผมน้ำหนาๆนะครับบูโซ่ไม่มีแตกนะครับ ใบแท็กน้ำเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับผม ดูด้านล่างนะครับผมนี่ แห้งๆเลยนะครับผม ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แห้งๆแกะๆนะครับ มาดูโซ่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โซ่หนาเตอะเหมือนเดิมนะครับ หนาๆสวยๆนะครับใบคมกริบนะครับ sprocket หนามหนาเตอะนะครับ บูโซ่ฝั่งนี้ สวยไม่มีแตกเฟรม หนาๆนะครับผม แล้วนำไม่มีโผล่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์กับปั๊มนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ ไฮดรอลิกไมกิ๊กนะครับผม ปั๊มสวยนะครับไม่มีรั่วไม่ซึมเลย กิ๊ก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 นะครับไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผม เครื่องยนต์นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่มิตซูนะครับ CM40 นะครับ ตัวเดียวกับสตาร์ด้าบ้านเรานะครับตัวนี้ CM40 นะครับอะไหล่หาง่ายนะครับ ปั๊มแรงเครื่องแรงนะครับ แห้งๆอยู่เลยนะครับผม กิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ CM40 นะครับ สวยๆอยู่นะครับผมเปิดมาโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับลูกค้า ซ่อมแซมมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไปฝั่งพวกแผงนะครับแผงออยแผง หม้อน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับ มาดูข้างในห้องโดยสารกันนะครับ แล้วห้องโดยสารประมาณนี้เลยนะครับรถติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ ดำนอกสว่างในนะครับผมเบาะแคทนะครับ หุ้ม พลาสติกอยู่นะครับเข็มวัดนะครับข้างในสวยอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยครับสวยๆกิ๊กๆนะครับ ตัวนี้มีพรมอยู่นะครับพอดีถอดไปซักนะครับอันนี้เหล็กเดิมเลยพอดีขึ้นติดจ้างติดฟิล์มให้ นะครับเลยเลอะนิดนึงนะครับอันนี้พื้นจริงพื้นจริงครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับผม 1,260 ชั่วโมงนะครับสวยๆเลยนะครับเราจะไม่ทำความสะอาดเลยนะครับผม รีบมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับประตูใช้งานได้หมดนะครับผม นะครับมาปิดล็อกเปิดได้นะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันนะครับ จุบเดียวติดนะครับผมมา ประมาณนี้เลยครับ ตามมือเลยครับผม ตามนี้เลยครับ นะครับขายอยู่นะครับผมราคา 490,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับรถอยู่ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับห่างจากสภ.โคกสูงนะ3 กิโลนะครับหรือที่ว่าการอำเภอโคกสูง3 กิโลนะครับจังหวัดสระแก้วลูกค้าท่านใดนะครับสนใจมาดูรถหรือสนใจลองขับได้นะครับหรือสนใจ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องราคา วิดีโอคอลดูได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ091นะครับ2425860นะครับอีกรอบนะครับผมเบอร์โทรผมนะครับผม091นะครับ2425860นะครับ รถของหจก.เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับผม โอนเงินบัญชีเดียวนะครับก็คือหจก.เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์เหมือนกันนะครับ ระวังมิจฉาชีพนิดนึงนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดเยอะนะครับผมเพราะร้านรถที่ร้านโดนมาเยอะนะครับคันนี้ก็โดนไปขายอยู่นะครับผม แต่รถอยู่ที่ผมนะครับรถอยู่อำเภอโคกสูงสระแก้วอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม